เออ
อืม มันเหนียวมาหน้าเป็นตะมานเนี่ยมันนี่ ตัดหญ้าไปตัดหญ้ามา มาพ่อเห็ด โอ้ยจะมันดอกอ้วนครับ นี่คอนละตาดีเราหาเห็น ผู้ตัดหญ้าเหยียบสะเหยียบสายไป <laughs> เออ ไผนอจะมาเก็บซอยบัดนี้เนาะ มาเด้อมาเด้อ
เด้อไผสิเก็บซอย
อืม โอ้
เห็ดปวก เห็นเห็ดปวกยังปวดฟาน
ปวกฟาน ว่าแต่เอาเสือใส่ดอกพี่น้องเลย
อุ้ย ตามมาให้เนี่ย
ป่าใหม่กำลังอุดมสมบูรณ์กำลังออกนี่นี่ดอกนึงนี่ แกงกินเทียงนี่แหละ
มาเด้อไผอยาก พิกัด โคก
โขงน้องนา
โคกน้องน่ะ
โขงน้องนาขุนแผน เออ เมื่อนี้ว่าจะไม่เห็นศาลาขุนแผน มาพ่อเฮ็ดแล้วยังไม่ได้เฮ็ดอยู่ดอกคือ โอ้ยมาเบิ่งเอาบานนี่อหย่างไรคือผดคือ อุดมสมบูรณ์ครับแต่นอกบานนี้เนาะ ซ้ำหน่วยไข่นี่ โอ้ตัดหญ้ามาเหยียบ หมุนเบิดอรด เอา ในค้อนยาววะนี่
เลาะเบิ่งทางกูเนี่ย เหยียบเป็นสะสะ บ่เลาะ
อืม
เลาะไปเบิ่งทาง
<coughs> เอา พามาเบิ่งทางนี้เบิ่ง ตัดหญ้ามาบ่หันจะคิดเป็นจังไดละ โอ้ยหอนี่กอกล้วยบาดนี่ ปุ่น เหยียบหมุน ซาไซ
มันเป็นตั้งแต่โพ่นนี่ได้ อีกโพ่นหนึ่งถึงจะวิ่ง
โอ้ สามปีเห็นผล โคกน้องหน้า เอาตัดมาเบิ่งตั้งปีปันนี่ โอ้ย จัดไปเถ่าจัดไป ของเสียอีสาน
มีแต่ดอกใหญ่ๆงาม
เนาะโอ้ย
พี่พี่